ครับกับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยทุกคนครับวันนี้อยู่กับอาจารย์น๊อตตี้ครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ลอตเตอรี่นะครับเหมือนวันนั้นที่อาจารย์อัดคลิปวิเคราะห์ว่าเราจะไปซื้อตัวไหนกันบ้างนะครับเหมือนงวดก่อนที่อาจารย์โชว์ใช่ไหมโชว์ทุกคนก็มีทั้งสี่สิบกับสี่สิบสามแต่สี่สิบน่ะเยอะเนาะแล้วก็สี่สิบสามชุดสิบใบนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้อาจารย์มาวิเคราะห์เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยนี่เนี่ยนี่เห็นไหม แต่ว่าก็ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะอันนี้เป็นศูนย์สี่สาม อืมนะครับส่วนอีกชุดสิบใบที่อาจารย์โชว์นะครับก็ ออกอะไรนะออก อ๋ออันนั้นชุดสิบใบก็ของอาจารย์เป็นศูนย์สี่สามเหมือนกัน นะครับเนาะวันนี้ก็มาอัดคลิปให้ตอนนี้โหอัดคลิปนี่คือตีห้านะครับทุกคนยังไม่ได้นอนเลยเพิ่งตอบไลน์เสร็จนะครับเนาะก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกช่องทางด้วยห้องก็รกนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บ นะครับเป็นไงกันบ้างงวดนี้ไหนใครถูกบ้างคอมเมนต์ให้อาจารย์ดีใจก็ได้ไล่อ่านคอมเมนต์ได้ไปดูยอดวิวใน YouTube ก็ขึ้นโอ้โหสองแสนเลยขอบคุณมากๆนะครับบางคนก็ทำมาด่า นะครับเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้จะวิเคราะห์ให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ถูกนะครับคนที่ไม่ถูกต้องบอกก่อนนะว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแล้วก็คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเพราะอาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าออกอะไรนะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยสำหรับคนที่ไม่ถูกนะครับนะอันนี้ แนะนำให้ไปขอขมากรรมก่อน ขอขมากรรมนะครับน้องใครเชื่อก็ทำนะครับบทขอขมากรรมอาจารย์น๊อตตี้ลองพิมพ์ใน YouTube ดูบทขอขมากรรมอาจารย์น๊อตตี้แล้วก็สวดตามนะครับทุกคืนก่อนนอนเดี๋ยวดวงมันจะดีขึ้นเหมือนน้ำมันเนี่ยเหมือนบุญอาจารย์อยู่เต็มแต่ว่าของลูกศิษย์อยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่เสมอกันเหมือนเราเห็นอยู่แท้ๆเนี่ยเราเห็นอยู่ว่าอาจารย์ให้สี่สามสี่ศูนย์เนี่ย แต่ว่าเราแบบ อะไรโดนใจไม่รู้เราเราไม่ซื้ออ่ะหรือว่าเราซื้อไม่ทันหรือว่าเราแคปไว้หรือว่าเราดูเฉยๆหรือว่าเราซื้ออยู่แต่ไปซื้อตัวอื่นหรือว่าไปซื้อตัวอื่นเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับนั่นแหละ นะสาเหตุหนึ่งเลยที่ผมจะเล่าเลยหนึ่ง จำได้ไหมว่าคลิปก่อนหวยออกวันนั้น ก่อนหวยออกวันนั้นอู้ก่อนหวยออกวันนั้นตีห้าสี่สิบครับผมพูดว่าอะไร ผมกินน้ำแป๊บหนึ่งนะกินน้ำสักคำก่อนนะครับเนาะ ก่อนหวยออกวันนั้นน่ะ ผมพูดว่าอะไรรู้ไหม ผมพูดว่า วันนี้อาจารย์ได้เข้ามาที่สำนักใช่ไหมอาจารย์มาสื่อจิตถึงปู่เพราะปู่บอกว่าผมเนี่ยขาดความศรัทธา ขาดความศรัทธาคืออะไรก็คือไม่ได้ไปตั้งใจขอพรอ่ะไม่ได้แบบไปสื่อจิตเหมือนแต่ก่อนอ่ะตอนปีก่อนผมสื่อจิตว่าปู่อยากให้มันออกในใบแดงนะเก้าหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ออกใช่ไหมอยากให้มันออกเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยมันก็ออกแต่ว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมเหมือนผมแบบอ่าพลังมันหายไปทีเนี้ยผมก็เลยไปอัดคลิปที่คนดูแสนหนึ่งนะครับเข้าไปที่สำนักที่ไปพร้อมน้องหมาไปคนเดียว แล้วก็ไปบอกว่าทุกคนนี่เนี่ยพ่อใหญ่เพชรแกทักมาขายลอตเตอรี่ให้ผมเนี่ยสี่สิบกับสี่สิบสามใช่ไหมจำได้ไหมคลิปนั้นจำได้ไหมจำได้ไหม เดี๋ยวผมตัดตัดตัดให้ดูไหมจำได้ไหมอืม จำได้ไหมนั่นแหละนี่นี่คลิปเนี้ย อ่านะครับแล้วก็ อาจารย์พูดก่อนวางไว้ขอโทษนะครับเริ่มมาอาจารย์พูดก่อนที่จะปิดไลฟ์บอกว่าวันนี้อาจารย์ได้มาสื่อจิต แล้วก็จิตถึงปู่เดี๋ยวเราไปเปิดฟังดีกว่าเนาะเราไม่ต้องมาตัดใส่เราเปิดฟังกันเลยดีกว่าสดๆกันไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรแยะนะครับดูดู นี่ คนดูเป็นแสนเลย
ครับกับสวัสดี
นี่คลิปนี้
เอฟ ซีอาจารย์น็อตตี้สวัสดีเอฟ
ที่ผมจะไปกินปิ้งปิ้งย่างบ้านแม่นะ
ซีทางช่อง YouTube อาจารย์น็อตตี้พารวยทุกคนครับวันนี้มาพูดคุยกันก่อน
นี่
จะถึงพรุ่งนี้นะครับ
นี่ใช่ไหม
โอเคปากกามี
ทีนี้ผมก็พูดเรื่อง
นี่จะเด่นมากเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็คือที่ผม ใส่มาให้นี่ก็พูดเรื่องลอตเตอรี่นะ
เดี๋ยวนะ
ซื้อ
ดีนะ
สี่นะครับมีสี่ สี่เนี่ยความน่าจะเป็นนี่สูงแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่
นี่
ที่ถือว่าเด่นมากเลยก็คือ สี่สามนะ
เนี่ยเห็นไหม สี่สามเห็นไหม ผมผมก็บอกเลยว่าตัวหนึ่งนี้ถือว่าเด่นมากก็คือสี่สามใช่ไหมทีเนี้ยปุ๊บ เนี่ย
นี่ครับเลขผมเลยสิบใบแล้วกันยกจัดเลยแล้วกัน
พ่อใหญ่เพชรทักมาขายลอตเตอรี่ นี่ครับแกทักมาขายลอตเตอรี่เห็นไหม
ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สี่สาม
เนี่ยเห็นไหมสี่สามกับสี่ศูนย์
ห้าแปดเก้าสามสี่ศูนย์นี่ตัวชอบเลยสี่สามกับสี่ศูนย์
สิบใบผมก็เลยซื้อ น่า
เนี่ยแล้วก็มีเลขตัวเองด้วยเห็นไหมนี่
ปึ๊บแล้วทีนี้ผมก็ไปสวดมนต์
เด้อปูเด้อขอปูโปรดเมตตารางวัลที่หนึ่งให้ลูกนะเด้อแล้วก็ให้ลูกศิษย์ทุกคน ถือเลขนั้นไปในเข่าในเด้อปูเด้อจังไดก็ได้ขอให้เฮาเข่ามีสี่ศูนย์ สี่สาม สามศูนย์ สี่สองเนาะโดยเฉพาะสี่ศูนย์เด้อปูเด้อเน้นๆให้เด้อเอาล่างก่อนแล้วก็บนน้ำเด้อปูเด้อให้คนซาคนลือให้คนมีเงินกลับบ้านในปีใหม่ให้ผู้คนได้นาหนาวสี่บรรยากาศดีสี่คนได้เดินทางมากลับมาไหว้
ดูนะครับ
เด้อให้คนซาใส่ปีใหม่คือยังปีก่อนนะเด้อสิ่งบ่ดีกับปูปัดเป่าออกเหมือนแล้วขอให้สิ่งดีๆเข้ามาเลยเด้อทุกขับลาภทุกก็เจอแล้ววันนี้ขอให้ได้ลาภได้โชคได้ก่อนตัวเด้อถ้าลูกสำเร็จถึงรางวัลที่หนึ่งลูกจะเดินทางไปภาคใต้เลยเด้อปูเด้อไปซอยน้ำท่วมเพิ่นเนาะทางผลปูก็อยู่เนาะตะกี้เนาะไปขอให้ปูเปิดเมตตาในเด้อปูองค์ดำเสียสีจันทานาคราชเด้อมื้อนี้มาด้วยความศรัทธามื้อนี้ขนลุกเว้าด้วยพลังจิตที่ลูกรวบรวมมา
ผมขอพรมานั้นดูนะ อ่า น่าฟังนะครับ วันนั้น นี่เห็นไหม
หลายเดือนที่พลังศรัทธาตรงนี้มันได้หายไปมื้อนี้ลูก
พลังจิตพลังศรัทธาเห็นไหมเนี่ยพลังศรัทธา
ได้รวบรวมพลังจิตขอซื้ออธิษฐานถึงปูด้วยจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ศรัทธาจิตที่เชื่อมั่นในปูขอให้เรียกพลังศรัทธาเฮากลับมาขอให้ลูกศิษย์ที่สาธุน้ำเฮามื้อนี้ขอให้ทุกคนที่สาธุวันนี้ มีโชคพรุ่งนี้กันด้วยกันครับสาธุทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสาธุเด้อปูเด้อ
เนี่ยเห็นไหมผมบอกว่าเรียกพลังศรัทธาเรียกพลังจิตเดี๋ยวผมจะเล่าสำหรับคนที่ไม่ถูกว่าทำไมพี่ไม่ถูกเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเรียกนะครับนี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะวันนั้นผมไหว้อยู่เก้าครั้งเก้าครั้งคืออ่าปู่องค์ดำสามปู่เวสสามแล้วก็องค์ย่าสาม
ไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยขอให้โชคดีพรุ่งนี้เป็นเศรษฐีเดี๋ยวเจอกันที่ภาคใต้ใส่โบแดงไปช่วยน้ำท่วมกันเลยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับวันนี้ก็มั่นใจเรียกพลังจิตวันนี้จิตผมถึงผมบอกเลยว่าจิตถึงเดี๋ยวเรามาดูว่าจิตถึงจะเป็นยังไงนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้สติวิจารณญาณด้วยนะครับเนาะก็
เห็นไหมผมบอกว่าวันนี้จิตผมถึง สื่อถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิตถึงปู่จะเป็นยังไง ได้ยินไหมจิตถึงวันนี้จิตถึงสื่อถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิตถึงจะเป็นยังไงผมพูดในไลฟ์ใช่ไหม นี่ไงครับจิตถึงครับเลขออกสี่สามครับ นั่นคือจิตถึงที่ผมบอกว่าวันนี้ผมมาเรียกศรัทธาเพราะผมขาดศรัทธาตรงนี้ไปศรัทธาตรงนี้คืออะไรแต่ก่อนผมไปไหว้ปู่ ผมไปแบบขอพรด้วยความตั้งใจแบบตั้งใจขอตั้งใจไหว้แล้วก็แบบ ตั้งใจมากๆแต่หลังๆมาเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจก็คือ ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างแล้วก็แบบขาดความเชื่อมั่นขาดพลังตรงนี้ปู่ท่านไม่สามารถช่วยผมได้ ทำไมถึงช่วยไม่ได้เพราะผมอยาก ผมพูดตลอดว่า คนที่เชื่อมั่นและศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้ ใครไม่เชื่อมั่นแค่ดูผ่านๆอ่าดูเหมือนไม่มั่นใจในผมไม่มั่นใจในปู่ว่าโอ้ไม่จะออกไหมกูไม่ซื้อดีกว่ามันก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยไปเรียกศรัทธาเพราะตัวผมเองแท้ๆผมก็ยังศรัทธาหายผมก็เลยไปเรียกเรียกออกมาใหม่วันนั้นผมก็บอกเลยว่าวันนี้จิตถึงศรัทธาถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิตถึงจะเป็นยังไงนั่นแหละครับเหมือนคนที่ไม่ถูกตอนนี้เหมือนกัน นะพี่ไม่ถูกเนี่ยผมบอกพี่เลยว่าหนึ่ง ความเชื่อมั่นพี่หายไปความศรัทธาตรงนั้นพี่หายไปจากผม จากปู่จากผมเพราะพี่เพราะเลขผมช่วงนี้มันมันก็ไม่ดังเหมือนเดิมมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างมันเลยทำให้ใจพี่มันเคว้งพี่ต้องยอมรับครับ อ่ะพี่อาจจะบอกว่าอ่ะศรัทธาอยู่แต่ว่าพี่ลองนึกดีๆพี่ต้องยอมรับนะฮะแล้วคนที่ถูกก็คือคนที่เขาซื้อตามแล้วก็เขาซื้อตลอดไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกเขาก็ตามเขาก็ยังศรัทธาเขาก็เลยได้ในงวดนี้ นะบางคนอาจจะไม่เห็นจริงๆอาจจะเป็นกับดวงด้วยดวงไม่ดีเขาเลยเป็นอย่างนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรผมมีวิธีแก้นะครับมีวิธีแก้แล้วต้องบอกตรงนี้ย้ำอีกทีนะครับว่าแนวทางที่ผมให้เนี่ย บอกไอ้พวกที่มาด่าผมด้วยผมไม่รู้ครับว่าออกอะไรครับเรามันคนตื่นหวยใช้สติครับถ้าผมรู้ผมขายบ้านซื้อแล้วนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าพี่ ผมไม่สามารถที่จะ ไปบอกให้พี่ซื้อได้เพราะผมไม่ได้หลอกพี่พี่จะซื้อไม่ซื้อเรื่องของพี่ครับเป็นสิทธิ์ของพี่ นะครับถ้าพี่ไม่ซื้อพี่ไม่เสียตังค์ผมพูดเลยถ้าพี่ซื้อก็คือพี่เสียตังค์ แน่ๆเสียตังค์เลยถูกไม่ถูกเราไม่รู้ครับแต่ว่าแน่ๆเสียตังค์แน่นอน เออแต่ถ้าไม่ซื้อเลยไม่ ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรกูไม่เสียตังค์แต่ถ้าพี่ซื้อพี่เสียตังค์แน่นอน ส่วนถูกไม่ถูกนั้นไม่รู้ครับตอบไม่ได้ครับนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านครับผมก็ไม่ได้ไปหลอกลวงหรือว่าบังคับผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกถ้าผมรู้ผมก็คงไม่ต้องลุ้นผมเฮรอเลยนะครับทีนี้ คนที่ความเชื่อมั่นตรงนี้หายพี่ลองตั้งจิตครับตั้งจิตว่าอย่างเงี้ย เอออาจารย์น็อตพูดมาก็มีส่วน กูกลับไปเชื่อมั่นในอาจารย์ดีกว่าถึงไม่เชื่อมั่นในผมเชื่อมั่นในความดีผม เชื่อมั่นในปู่ ให้คิดอย่างนี้ครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้ ถูกไม่ถูกเราก็ศรัทธาเชื่อมั่นในปู่ซื้อตาม ที่อาจารย์ให้แนวทางหรือว่าตามที่เราศรัทธา มีความเชื่อมั่นศรัทธาไม่ถูกวันนี้ก็เดี๋ยวปู่ก็คงให้เรียกงวดหน้าปู่ก็คงทดสอบใจเราอยู่เหมือนปู่คัดคนที่ผมเคยบอกปู่ทดสอบเราอยู่เราใจมันไม่แน่วแน่ใจมันไม่นิ่งใจมันเปิดมันวิ่งไปหาสำนักนั้นวิ่งไปหาสำนักนี้วิ่งไปหาตรงนั้นตรงนี้ เราลองทบทวนตัวเองใหม่ แล้วเราจะได้ครับผมพูดเลย เหมือนผมครับผมก็ทบทวนตัวเองผมก็ใจเปิดเหมือนกันครับเข้าไปขอก็ ไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้แบบเพ่งจิตไม่ได้แบบแต่ก่อนไม่ต้องเพ่งจิตเห็นไหมวันเนี้ยผมลงคลิปอ่า ตอนลุ้นหวยให้ดูแล้วเห็นไหมผมไปกอดปู่ไปเพ่งจิตไปพูดกับปู่ไปเบิกเนตรไปกระซิบไปเปิดเพลงให้ปู่ฟัง นั่นแหละ สี่สามครับ โชคดีมากเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งครับอันนี้ขนาดนี้ก็ยังเกือบถูกเลยนี่ อืมเกือบถูกครับพี่น้องกินน้ำอย่าค้ำกันเด้อเบาดูค่อยแห้งครับ <laughs> ไป นอนยำไดน้อมบาทที่เนี่ยอืม เรามาวิเคราะห์กันเลย นะครับเนาะ ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันก็ยังมีคนโดนหลอกทุกวัน ผมว่าแหละครับ พี่ฟังผมนะไม่ต้องทักมาถามผมเลย ถ้าพี่ได้ไปซื้อหวยหรือว่าไปสมัครเว็บหวยแล้วมันใช้หน้าผมหรือว่า ทำตัวเป็นผม พี่ไม่ต้องคิดอะไรมันปลอมครับผมไม่มีเวลาไปคุยกับพี่ไม่ใช่ว่าผมหยิ่งครับผมป้องกันมิจฉาชีพครับอย่าคุยกับผมมาคุยที่สำนักครับ ถ้าเห็นแบบนั้นไม่ต้องถามผมครับปลอมครับบางคนก็บอกว่าอาจารย์ทำไมหวยออกแล้วหนูถูกทำไมไม่จ่ายเงินจะไปจ่ายได้ไงครับมันคือโจร พอผมบอกว่าอ่าเพจปลอมปลอมได้ไงก็หน้ามึง คนเรานี่เนาะเลขบัญชีก็ไม่ใช่ผมก็บอกอยู่ทุกคลิปเออขนาดตัวจริงบอกยังไม่เชื่อก็เออไม่อยากด่าหรอกครับให้เขาหลอกต่อไป เออผมรักและหวังดีนะเนี่ยผมจะไปหลอกพี่ทำไมล่ะผมก็ซื้อเหมือนกัน ผมก็ซื้อบอกซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เขายังมาตัวนะครับอ่ะเราไปคำนวณงวดต่อไปกัน งวดต่อไปนะครับเนาะมันออกหกหกเก้า แปดสี่สามจริงๆอ่ะผมมีแปดสี่ศูนย์อีกตัวหนึ่ง อืมเกือบแล้วครับเกือบแล้วสามถ้ามันออกศูนย์สี่สามจะสวยกว่านี้เนาะ ถ้าเป็นหกหกเก้าศูนย์สี่สามนะแม่เอ้ย นี่เป็นล้าน <laughs> เออเป็นยังผมก็อนุโมทนาบุญด้วยกันผมโอนเงินไปภาคใต้ หนึ่งหมื่น บาทสาธุบุญด้วยกันนะครับทีมงานผมอยู่ ปัตตานีนะอยู่ที่ภาคใต้ใครเป็น เอฟ ซี ภาคใต้ได้รับความเดือดร้อนอยากย้ายเข้าของอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าขาดน้ำขาดอาหารก็ทักมานะแจ้งมาในคลิปก็ได้คอมเมนต์ก็ได้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ที่สนับสนุนช่องผมมันมีให้สมัครสนับสนุนช่องนะครับสาธุด้วยครับขอบคุณพี่ๆนะครับบางคนโอ้สมัครทุกเดือนเลยขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครอยากบูชาวัตถุมงคลนะครับ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้นะครับเนาะกดเข้าไปต้องดูด้วยถ้าเลขบัญชีเป็นบจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปถึงใช่นะครับเสื้อสามร้อยเก้าสิบเก้าธูปชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปูเวสสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบูชาแล้วได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีกลุ่ม วี ไอ พี เห็นใบแดงแน่นอนครับอ่ะผมวิเคราะห์เลยนะครับ สูตรตอนนี้มันจะมีมันจะมีอยู่อ่ามีหนึ่งมีสองมีเก้ามีเก้าแล้วก็มีห้า สูตรนะจดไว้เลยมันมีหนึ่งสองเก้าห้ามีอยู่สี่คู่ หนึ่งสองเก้าห้าเก้านี่มีอยู่สองตัว อืม ทีนี้ สูตรรองสี่นี่เป็นสองเป็นศูนย์เป็นสองสองบวกหก เป็นแปด เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นเก้าเห็นไหม อันนี้ตัดออกอันนี้ก็จะเป็นนี่ อันนี้เอาใหม่หกบวกหกเป็นสอง สองบวกแปดเป็น เอาใหม่หกบวกแปดเป็นสี่ หกบวกหกเป็นสองสองบวกแปดเป็นศูนย์แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกหกเป็นหกเป็นแปด โอเค เป็นหกเป็นแปด อือหือ ฉะนั้น นะครับเด่นงวดนี้นะครับ หืมเสียงอะไรอ่ะ อ่ะเด่น เด่นงวดนี้นะครับซื้ออะไรก็ได้เนี่ยลอตเตอรี่นะผมพูดเรื่องลอตเตอรี่นะถูกกฎหมายนะหรือฉลากเอ็นสามถูกกฎหมายนะขอให้มีสองมันมีคนมาด่าผมว่ามันออกบนดีใจนะก็ฉลากเอ็นสามไง <laughs> ทุกวันนี้ด่าพวกผมไม่ได้หรอก ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสอง 16 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองจำได้ไหมงวดก่อนผมผมพูดโมโมไปบอกว่าสะเทือนทั้งแผ่นดินงวดหน้าชื่อนี้จะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้งคนก็หมั่นไส้ผมเยอะ ต้องขออภัยนะครับทุกคนมันการพูดแบบนั้นผมเรียกขวัญกำลังใจให้ตัวเองครับต้องขออภัยด้วยหากเป็นเป็นคำพูดที่แบบกวนตีนหรือว่าทำให้คนหมั่นไส้นะครับเวลาผมดีใจไม่ใช่อะไรหรอกผมโคตรกดดันเลยเวลามันหวยมันเข้ามันก็นานๆเข้าทีอะไรเงี้ยมันก็ได้ระบายนะเอาง่ายๆไม่มีอะไรเยอะ 16 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสอง สอง หนึ่งเอ้ยสอง เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้าแล้วก็สอง ห้า สอง เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้าแล้วก็สอง ห้า สามตัวมีสอง เก้า หนึ่งกับสอง เก้า ห้า สองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้า มีสองเก้าสองหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สองห้าไอ้หนึ่งเก้าแล้วก็สองห้า สามตัวมีสองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้าเม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง เม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง สิบหกธันวาซื้ออย่างไรขอให้มีสองเด้อปู่เด้อ ใครกลัวไอ้สองเก้ากับหัวไปกัดเองเลยสองหก ผมบอกแล้วนะสองหกเลยแต่ว่าแต่ว่าเน้นไปที่ตัวตรงสองเก้าเก้าสองนั่นแหละสองเก้าเก้าสองแต่ตัวที่น่าจะออกและสวยที่สุดในในในรอบนี้ก็คือผมพูดเลยว่า สองเก้ากับสองหนึ่ง สวยที่สุดลองลงมาไอ้หนึ่งเก้านี่แถมมาเฉยๆ ตัวสุดท้ายก็สองห้าก็ไม่ไม่ไม่เด่นเท่าไหร่ นะครับ อืมดูดสองได้บางคนบอกว่าชอบสองสี่ได้ไหมสองศูนย์ได้ไหมสองแปดได้ไหมอันนี้ได้อันนี้อันนี้แต่มันจะเยอะอย่าอย่าไปพูดเดี๋ยวมันเยอะเอาเป็นว่า สองเก้ากับสองหนึ่ง เด่นที่สุดครับ ถ้าจะซื้อก็ซื้อสองเก้าหนึ่ง สองหกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกลับหัวเองแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะซื้อตรงๆเลยก็ได้ นะครับหลายคนถามว่าบนหรือล่างไม่รู้ครับ <laughs> แล้วแต่ครับตอบไม่ได้ตรงนั้นอ่าถ้าเลขวิ่งหลายคนพูดเรื่องเลขเลขเลขวิ่งอ่าทุกคนก็ทราบกันดีครับเลขวิ่งผมถ้า นับสถิติหรือว่าในประเทศเนี่ยผมว่าผมก็เบอร์ต้นต้นเนี่ยอันนี้ขี้โม้แล้วขอโทษเขาเดี๋ยวคนหมั่นไส้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆอยู่นะครับที่ที่ที่ให้เลขวิ่งแม่นนะครับถึงบางงวดมันจะหลุด มันก็ยังเข้าวิ่งนะครับถึงหลุดบ้างก็เข้าเข้ามากกว่าหลุดนะครับมันก็มีช่วงเมื่อกี้ที่มีปัญหามาแล้วก็แบบมันหลุดนะไม่ค่อยเข้านะเพราะว่าขวัญกำลังใจมันหายเนาะทุกคนมันก็ต้องเงียบด้วยนะครับอืมก็ประมาณนั้นคนก็มาเม้นด่าผมอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมบางคนก็บอกว่าหมั่นไส้คำพูดผมเวลาเลขเข้าแล้วขี้โม้ขี้คุยมันไม่ใช่หรอกครับคือบางครั้งอ่ะพี่ไม่เข้าใจผมหรอกผมอ่ะแบกความหวังของลูกศิษย์ไว้ผมไม่อยากให้เขาซื้อหวยไม่ถูกหรอกผมก็อยากให้เขาถูกนะครับเวลาเขาซื้อไม่ถูกเขาก็รู้สึกไม่ดีแล้วคิดเหรอว่าเขาจะเห็นหน้าผมแล้วเขาจะยิ้มใส่นะเออผมก็ไม่อยากให้เขาเสียตังค์ผมก็บอกเขาอยู่ว่าอย่าซื้อนะพี่ถ้าเป็นไปได้อย่าซื้อนะเพราะผมไม่รู้ว่าออกอะไรเขาก็ซื้อเหมือนเดิม เออคน ผมบอกแล้วเขาก็ซื้อเหมือนเดิมแต่ว่าผมก็อยากให้เขาถูกผมก็อ่ากดดันเนาะแต่ว่าเวลาผมทำได้อะผมก็หลุดแล้วสติผมก็หลุดไปเลยเพราะว่าผมดีใจไม่บางคนบอกว่ามึงร้องอะไรดังจังมึงถูกหลายล้านแล้วโหผมถูกร้อยเดียว <laughs> ลอตเตอรี่อ่ะ <laughs> โอ้ลอตเตอรี่มีร้อยเดียวสมมุติสมมุติผมถูกแค่นั้นเองผมก็โอนไปภาคใต้หมดเลยหมื่นหนึ่ง <laughs> ผมไม่ได้ใช้เลยเออนั่นแหละผมก็ดีใจไงคนมันถูกเนาะก็อย่างที่บอกครับผมบอกว่าผมมีความตั้งใจ จี้หาค่าน้ำมันให้กับบ้านปีใหม่เพราะว่าจะได้เอาเงินก้อนนี้ไปฝากคนที่รักที่บ้านฝากลูกฝากสามีฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายเนี่ยผมก็ทำให้ได้แล้วทีนี้งวดต่อไปก็คือ 16 ธันวาแล้วก็งวดต่อไปก็สอง มกราใช่ไหมส่วนวันที่สามมกรานะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับแจ้งให้ทราบตรงนี้สามมกรานะครับเรียนเชิญงานไหว้ครูนะครับเนาะในรอบเจ็ดปีนะครับสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะเวลา สิบโมงเช้าเด้อมาในงานก็จะมีเหรียญ รวยล้นฟ้ารุ่นที่สามแจกใครมาถึงใครจะทำโรงทานก็แอดทักมาที่ไลน์ได้เลยนะครับมาทำโรงทานหรืออยากร่วมบุญอยากโอนเงินมาช่วยค่าอะไรก็แล้วแต่อยากร่วมเพราะว่าค่าพิธีก็ สองสาม แสนอยู่นะครับก็ใครอยากร่วมห้าบาทสิบบาทมีคนขอร่วมกับอาจารย์เยอะและอาจารย์ไม่ได้เปิดบริจาคก็อยากร่วมจริงๆก็เดี๋ยวเอาเลขบัญชีในไลน์เอาบจกน็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนั่นแหละมาร่วมได้ห้าบาทสิบบาทนะครับถือว่าเป็นการเปิดดวงใส่ปีใหม่เรานะครับแล้วแต่เรานะไม่บังคับไม่ต้องร่วมก็ได้แค่สาธุเฉยๆก็ได้นะครับอันนี้พูดเพราะหลายคนทักมา เอฟ ซี เมืองทองเขาอยากร่วมอ่ะนะเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะแล้วมาในงานก็จะรับเหรียญแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบห้าธันวาเนี่ยผมจะเปิดจองเหรียญแต่เหรียญจะได้รับหลังวันที่สามธันวานู่นนะแต่เปิดจองก่อนเป็นรุ่นรวยไม่เลิกเป็นเนื้อทองแดงเนื้อสามกษัตริย์เนื้อนวะแล้วก็เนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับจัดสร้างทั้งหมดเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ยลองทองแดงลุ้งคะสีแล้วก็ลุ้นลงยาด้วยทองแดงนี่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเนื้อสามกษัตริย์สร้างสี่เอ่อสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์แล้วก็ เนื้อนวะนี่เดี๋ยวนะนะผมผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมดูก่อนเออผมก็จัดสร้างเองลงเองนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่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 ใบรายการนะครับเดี๋ยวโชว์ใบรายการก่อนแล้วกัน นี่ครับใบรายการนะครับก็ประมาณนี้มันอาจจะมองไม่เห็นหรอกเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่แหละใบรายการนะครับเนาะ รวยไม่เลิกนะครับนี่ครับชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกครับนี่ครับเป็นรุ่นสามของสำนักเป็นองค์ปู่เวทนะครับเนาะข้างหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็คาถานมสุอิมาจิครับ นะครับถ้าเป็นเนื้อเนื้อทองแดงนี่จะมีลุ้น ลงยาแดงลุ้นลงยาน้ำเงินนะครับหน้ากากทองคำหน้ากากเงินด้วยนะครับจะสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ถ้าเป็นเนื้อสามกษัตริย์สร้างแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ถ้าเป็นเนื้อนวะ นวะนี่สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนื้อเงินนี่สร้างเก้าสิบเก้าองค์เนื้อเงินนี่ลุ้นลงยาแดงยี่สิบเก้าองค์นะครับเนื้อนวะนี่ลุ้นลงยาแดงสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์แล้วก็เนื้อทองคำสร้างแค่เก้าองค์อ่าทองคำอันนึงเนี่ยของผมครับราคาจองนะครับเนาะราคาจองทั้งหมดเนื้อ เนื้อทองแดงนี่เริ่มต้นที่อ่าสามร้อยเก้าสิบเก้าครับอืม แล้วก็เนื้อสามกษัตริย์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเนื้อนวะเนี่ยหนึ่งสี่เก้าเก้าเนื้อเงินแท้นี่สร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์เองนะทุกคน สร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์ก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนเนื้อทองคำราคาน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทองขึ้นนะเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะกี่บาทนะครับนั่นแหละแต่ทองคำมีแค่เก้าองค์นะในในโลกเลยนะครับเนาะ อ่าแล้วก็แจกในพิธีอีก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์นะครับชุดกรรมการอีกห้าสิบเก้าชุดชุดกรรมการนี่ได้สามเหรียญนะครับอ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้สามเหรียญเลยนะครับเนาะมีแต่เนื้อดีๆนะครับใครอยากจองก็ ทักมาไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะเปิดจองสิบห้าธันวาคมนี้นะครับจองให้ทันพอเพราะว่าไม่พอกันหรอก <laughs> ไม่พอกันไม่อ่าไม่มีพิเศษนะครับใครจองทันก็ทันเด้อนะครับเนาะนั่นแหละพูดให้ฟังนะเจอกันวันที่สามแล้วก็ขอให้โชคดีผมชอบมากไปหาลอตเตอรี่เลย ในเป๋าตังก็มีนะสองเก้ากับสองหนึ่ง เอาเอาง่ายๆสี่คู่อย่าตัดออกเอาหมดก่อนสองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งเก้าแล้วก็สองห้าชอบตัวไหน รักตัวไหนค่อยมาเพิ่มเอา บางคนไปเลือกซื้อเพราะลืมไปว่าอาศัยดวงผม ไปเลือกซื้อเลขมันมีอยู่ร้อยคู่ผมตัดให้เหลือสี่คู่เนี่ยผมตัดออกตั้งเก้าสิบหกตัว ทุกคนมันน้อยมากบางคนบอกเลขมึงเยอะจังหลายหางเอาง่ายๆพี่ไม่ต้องซื้อครับถ้าว่าแค่นี้มันเยอะพี่ก็ไม่ต้องซื้อพี่ไปคิดเอาเองที่มันเยอะของผมไม่รู้ว่าออกอะไรไงนะครับเนาะ ก็ซื้อไปก่อนสี่คู่แล้วก็เพราะอาศัยดวงผมค่อยมาเลือกตัวที่ชอบเพิ่มเอาแค่นั้นเลยขอให้โชคดีเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันฝากแชร์คลิปนี้ใครดูคลิปนี้จบ อ่าคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับใครอยากจองเหรียญก็แอดห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเนาะแล้วก็อยากทำโรงทานหรือว่าอยากบูชาธูปชุดร้อยเก้าสิบเก้าอะไรอยากได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ตามนี้เลยระวังมิจฉาชีพด้วยถ้าไม่ใช่เลขบัญชีบจกนอตตี้เดอะกรุ๊ปปลอมนะครับอาจารย์ไม่ทักหาใครไม่แอดเพื่อนด้วย นะครับไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ